เดี๋ยวค่อยกลับไปแปรงฟัน
จำไม่ผัวเดี๋ยวเว้ย ผัวจะบอกพ่อ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้ไกลจาก
เออ มันไม่ได้ไกลนะ มันไม่ได้ไกลจากอันนี้เท่าไหร่อะ แต่มันน่ากลัว ไหนน้ำไหน
น้ำไหนฝั่งนู้น
เอาไปใส่ยัดไว้ตรงนั้น โอ้ย ควายพี่ ควาย
ไหนอยากไปทำตรงนู้นหน่อยสิ พี่ไหนบอกไหนอยากไปทำ โคตรโล่ง
สุกยังวะ เราเปิดน้ำ 6 โมงเป็นการตื่นที่โอเค นั่นพี่ไปเยี่ยวตรงขอนไม้คนหนึ่ง แต่มันไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ แต่ว่า
เนี่ย มันจะไม่น่ากลัวได้ไง <laughs> ออกไปแค่นี้เรายังกลัวเลย
เออ ไม่ ตอนนั้นดาวมันเตอะฟ้าเลยนะ ดาวเต็มฟ้าเลยอะ ควันเยอะมากเลย นี่ ซีมาโชว์พร้อมกัน มาม่าเข้าได้นะคะ เฮ้ยมีกุ้งด้วยว่ะ
หน้า หน้าเรายังดำๆอยู่เลย
หึ
เราหน้าเพิ่งตื่น
เราดำอยู่แล้ว <laughs> เราต้องยอมรับความจริง พี่ไม่เคยคิดว่าพี่ขาวเลย แล้วก็ใครว่าพี่ดำพี่ก็ไม่โกรธอะโกรธอยู่นิดนึง
โอเค
หึ
แล้วก็
เออนั่งไว้ดีเลยจะพูดอ่ะ โอ้จินชงโอตีเรื่องอะไร เจ
เดี๋ยวให้ชงมากินอันนี้ก่อน ไม่ดึงออกเลยเจ๊กะ
ขาตั้งกล้องที่ใช้นะคะ ยาวได้ 1 2 3 3 4ระดับ ขาตั้งกล้องเข้าได้นะคะ <laughs> ฉีดยาช่ำ อุ้ยควันควันควัน อุ้ยสวยอะสิ ตอนเกือบเต้นแบบโคตรรักเลยอะเดี๋ยวจะขึ้นภาพไปดู
พี่ได้ถ่ายวิดีโอไหม
อืมถ่ายแต่รูปไว้ อร่อยมาก หนาว ผู้เคยทำอะไร
ทำมา
ไปเลย หนาวอ่ะ พ่อทำอะไร
พี่ได้โซน้ำมันไหม
ไม่สด เพราะว่าปวดเยี่ยว <laughs>
ตอนนี้พี่ตื่นมาเยี่ยวนี่ตี 4:25 นายตื่นมาตอน
ตี 2
ตี 3 ตี 3:59
ตอนที่พี่ออกมาเยี่ยมไม่ได้หนักกว่าเลยอะ
นายน่ากลัว
ทำไม
นายมืดตึ๊บเลย <laughs> ปู่ก็ส่องไฟให้นาย ไอ้เหี้ยนี่หนังติ๊กกู
อ่ะ ไอ้นั่งเฉยๆ ช่วยปู่ วิ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วตื่นกันหรือยัง ซียังห่วงการกินอยู่เลยนะคะทุกคน เฮ้ยถ่ายรูปไว้ดีกว่าขออนุญาตคัดแป๊บนึง เห็นตัวเองเปล่า โหไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาไม้เซลฟี่สูงๆจะได้เห็นตัวเอง ตาดา โบกมือกันหน่อยควายโบกมือกันหน่อยเฮ้ย โบกไอ้ควายโบกมือแล้วก็โบกมือด้วย <laughs> เฮ้ย ว้า <laughs> ลืมล็อก มันล็อกยังไงอะอ๋อโอเค เฮ้ย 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 พอแล้วค่ะ ไม่ต้องกังวลฉันไม่ไปไหน เฮ้ยเรากินข้าวแล้วดีดอะ ปกตินี่อ่อมเลยนะตื่นเช้าไม่ดีดขนาดนี้
กูเสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จอะไรนะ
กูเสร็จแล้ว
ไม่นะยังไม่เสร็จต้องมาเฮ้ยมันมาหาตัวเอง
กูบอกว่าเสร็จแล้วค่อยมา
เป็นวิวคอกควายที่ดีมากเพราะว่าหันไปก็เป็นภูเขาถ่ายรูปไว้สักหนึ่ง วิวภูเขา กับน้องควาย โอ้ my god เอาตัวข้างหลังเยี่ยว
พี่ดูควายน้อยดิ
จะขึ้นหลัง พ่อดูมันจะขึ้นหลัง มันจะขึ้นหลังแม่มันอะ ควายน้อยจะขึ้นหลังแม่มัน
ควายเลียตีนไหนจะกระเทียมเลย
โหดิ่งดิ่งมาหากูเลยนะ สายฝน หืม สายฝน
ฝนฝนฝนมานี่เราฝนมานี่เรา นี่มานี่มานี่
ฝนมาหาไหมอ่ะ อุ้ยใกล้มาก อุ้ยอุ้ย อุ้ย ฝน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  เฮ้ยมันเห็นตัวเองเฮ้ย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  แม่มันน่าจะมาล่ำแล้วสิเอ้ยมันมาไม่ได้มันย่อมมันมีเชือก ไปกวนลูกมัน ว้าวสิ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 
ไปไปหาแม่
แม่งโคตรดื้ออ่ะเอ้ย ปาเซีย
หมาเขาคอไม่ได้เสือมันน้อยมันมุดได้นะ
เดี๋ยวมาหาเราถ้าเราไม่หนีมันมันก็จะ
ฝนฝนฝน ฝนมานี่แล้ว เป็นควายน้อยกูโต๊ะนะไอ้นี่ ไปไปกลับกลับ ไป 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 ไปวิ่งไป
โคตรดื้อ แม่มันก็จะมันก็พันพัน พัน
ฝนฝนฝน
โอ้ช่างมัน เธอสวยที่สุดในฟ้าฉันเธอไม่ฉันนะ เราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคน โอ้ย หนึ่งโอ้ยนี่อะไรเนี่ย ดวงตะเวนยังขึ้นทางทิศตะเวนออก ปัญหา
เดี๋ยวมาผมไปก่อนนะ
ไปเลยพ่อ โอ้โห
มันตามร้อยเก่า พี่กระโดดถึง
กูทำร้อยใหม่เลยแหละ
พี่กระโดดถึงไหม
ฮะ
พี่เดินขวางถึง ถึงนะพี่ถึงอะไร
ถึง โอ้ มันเละตั้งตรงนี้แหละเนาะ
ระวังลื่น ไม่ลื่นไม่ใช่อะพี่ อาย
ฮึบเย่ รอดแล้วครับวัยรุ่น เดินออกไปนี่ก็ได้ น้ำเต็มบ่อเลยอะ ในหอย